สวัสดีครับท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ฟากกวานนะครับ อีกด้านหนึ่งของกวานพะเยานะครับ ด้านหลังผมนั้นนะครับก็คือทางโน้นนะครับเป็นฝั่งของทางตัวจังหวัดพะเยานะครับโน้นฮะเห็นศาลากลางจังหวัดพะเยาริบๆอยู่นะฮะ ผมมายืนอยู่ที่ตำบลบ้านสางครับ วันนี้นะฮะมีกิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ที่ตำบลบ้านสาง โดยเฉพาะที่ บ้านสางนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านมาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งนะครับวัชพืชของกวานพะเยาที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือผักตบชวานะครับ แม่บ้าน ทางชุมชนรอบกวานนะครับ ก็เอามาทำเป็นหัตถกรรมผักตบชวานะฮะแต่ว่า มันก็ยังมีเยอะนะฮะในกวานพะเยานะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีวิธีการนำผักตบชวามาใช้ประโยชน์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือนำมาเป็นพลังงานหุงต้มในครัวเรือนนะครับ ผมว่าไปพบกับน้องอรวรรณจันทร์ฟองศรีนะครับ จะพูดให้ฟังพาไปชมกิจกรรมในวันนี้นะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพิธีส่งมอบนะคะ เทคโนโลยี gasification นะคะ ที่ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ โดยกระทรวงพลังงานได้ร่วมกับนะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ก็ได้คิดค้นในเรื่องของการผลิตพลังงานทดแทนนะคะ gasification เพื่อที่จะเปลี่ยนจากผักตบชวาจากมลพิษต่างๆ ในกวานพะเยานะคะ สิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เอามาทำเป็นประโยชน์ เพื่อที่จะเข้าในกระบวนการต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยประมาณถึง 4-5 ขั้นตอนนะคะ มูลค่า 1,200,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ทำพิธีส่งมอบเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่านะคะทางตำบลบ้านสางก็จะได้เป็นผู้นำนะคะ ในเรื่องของพลังงานทดแทนในลำดับต่อไปนะคะ ค่ะก็จะพาทัวร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องผลิตแก๊สชีวมวลตัวเล็กนะคะ ซึ่งพลังงานที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นผักตบชวาที่อัดแห้งมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ เครื่องก็จะทำกระบวนการแล้วก็ผลิตเป็นแก๊สชีวมวลออกมา เมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ว่าก็ได้ทำการทอดปลาส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดู เครื่องตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยทีเดียวนะคะ กระบวนการเริ่มต้นนะคะ ก็เริ่มจากผักตบชวาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นเปียกๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้ามาในเครื่องสับย่อยของผักตบชวานะคะพอสับย่อยออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเศษเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บจากขั้นตอนนี้เราก็จะไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งเป็นลักษณะ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมาที่เครื่องอัดแห้งเชื้อเพลิงค่ะ พออัดเป็นแห้งปุ๊บเนี่ยเราก็ได้แห้งพลังงานมาเรียบร้อยแล้วเวลาเราจะเข้าเครื่องเล็กเมื่อสักครู่นะคะ เราต้องตัดเป็นเล็ก ๆ ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการในการเริ่มต้น แต่ทีนี้เราจะมีเครื่อง ระบบผลิตแก๊สชีวมวลขนาดใหญ่นะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะค่ะเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องใหญ่นะคะ เป็นระบบผลิตแก๊สชีวมวลนะคะ ก็เป็นเครื่องใหญ่ที่เวลาเราผลิตเป็นแก๊สออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเครื่องหล่อเย็นอยู่ข้างบน ก็สามารถทำการทอดแคบหมูนะคะ เมื่อสักครู่ก็จะมีการทอดแคบหมูมาเลี้ยงพวกเราแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอามาเชื่อมต่อกับเครื่องอบแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำไยอบแห้ง หรือว่าจะเป็นผลไม้อบแห้งนะคะ ของตำบลแต่ละตำบลนะคะ สามารถเอามาต่อยอดในเรื่องของผลผลิตทางเศรษฐกิจของตำบลได้เลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องรีดน้ำผักตบชวานะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราจะเอามาทำผักตบชวาอัดแท่งที่เป็น gasification อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผักตบชวานอกจากเป็นวัชพืชอยู่ในกวานพะเยาแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถนำมาเป็นอุปกรณ์จักสานได้นะคะ แล้วก็นำมาเป็นพลังงานทดแทนโดยผ่านแก๊สชีวมวลได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผักตบชวาคงจะเป็นประโยชน์กับพวกเราในการใช้พลังงานทดแทนณปัจจุบันนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์รักษาโลกร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องอรวรรณจันทร์ผ่องศรีนะฮะพิธีกรหญิงคนสวยของเรานะครับ ที่พาชมกิจกรรม วันนี้นะครับ ก็ท่านครับ ผักตบชวานะครับ เดิมเป็นวัชพืชที่ไม่มีค่านะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับได้มีการส่งเสริมนะครับ หน่วยงานราชการต่างๆ ได้มาส่งเสริมฝึกอบรมให้พี่น้องแม่บ้านนะครับ มาทำเป็นหัตถกรรมผักตบชวาส่งขายเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดพะเยาทีเดียวนะครับ และวันนี้ก็มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถนำผักตบชวา นำมาเป็นพลังงานทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ โดยใช้มาเป็นพลังงานเป็นถ่าน แล้วก็มาเป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มในครัวเรือนของเรานะครับเพราะว่าต่อไปผักตบชวาจะมีค่ามากๆทีเดียวนะครับ ในกวานพะเยาครับ